และตอนนี้ทุกท่านนะคะได้อยู่บริเวณพื้นที่เป็นสวนเกษตรนะคะแบบผสมผสานนั่นเองนะคะ ซึ่งในอนาคตก็จะกลายเป็นแหล่งให้ความรู้รวมไปถึงแหล่งที่เป็นสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับผู้ที่สนใจในการทำเกษตรแบบผสมผสาน รวมไปถึงนะคะเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วย
กระผมพันเอกกิติบดี อินทสุรัตน์หัวหน้าฝ่ายมวลชนศูนย์ประสานงานเครือข่ายภาคประชาสังคม ในนามสถาบันความพอเพียง ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง รวมทั้งยังได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และบริเวณใกล้เคียงในการช่วยกันปรับปรุงพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นสถานที่ผลิตผลงานทางด้านการเกษตร โดยอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นการเข้ามามีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม 2. เป็นสถานที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปได้รู้จักและสามารถนำแนวทางไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยั่งยืน 3. เพื่อสนับสนุนการรวมตัวกันของชุมชน โดยใช้สถานที่ศูนย์ขับเคลื่อนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ เป็นแหล่งพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนแนวความคิดในแนวทางวิถีชุมชน และสังคมแบ่งปัน โดยมีปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่เป็นผู้ให้ความรู้ในองค์รวม 4. เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและจุดแลนด์มาร์คให้กับจังหวัดปทุมธานีในการส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวในแนวภูมิปัญญาท้องถิ่น และการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย การท่องเที่ยวเชิงเกษตร โดยนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาถ่ายทอดให้กับผู้เข้ามาเยี่ยมชม เมื่อศูนย์ขับเคลื่อนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความเสร็จสมบูรณ์
ครับ ฟังจากที่รายงานนะผมชื่นชมนะฮะชื่นชมจริงๆนะที่ว่าวันนี้ศูนย์ขับเคลื่อนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกิดขึ้นนะที่แห่งนี้ นะครับ เนี่ยสถานที่แห่งนี้นะฮะได้ทราบว่าโอ้โหท่านมอบให้6 ไร่นะฮะจะหาคนที่มามีใจนะฮะโอ้โหเป็นกุศลแบบนี้ยากมากขอชื่นชมนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยตบมือกำลังใจเจ้าของที่นิดนึงสถานที่แห่งนี้ถ้าเกิด25 ไร่นะเนาะมันจะเป็น
ประชาชนในพื้นที่นะคะเขาก็จะมีการร่วมมือกันสานต่อแล้วก็ขับเคลื่อนแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกำลังปลูกอยู่นะคะ หากแปลความหมายตรงตามชื่อเนี่ยก็จะหมายถึงดอกไม้
สำหรับสถาบันความพอเพียงแห่งนี้เรามีภารกิจหน้าที่ในการเผยแผ่นะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับในเกี่ยวกับเรื่องการสังคมแบ่งปัน ในเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือนะครับเป็นไปตามพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยการดำเนินการเนี่ยเราต้องการให้ทางภาคประชาชนเนี่ยหรือภาคประชาสังคมเนี่ยไม่ว่าทุกหน่วยงานนะครับทุกองค์กรเลยเข้ามามีส่วนร่วมเป็นหลักนะครับโดยเราเนี่ยในสถาบันความพอเพียงเนี่ยเป็นเพียงองค์กรที่ขับเคลื่อนให้กับภาคประชาชนเท่านั้นนะครับ ส่วนการดำเนินการในด้านการปฏิบัติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อให้เขามามีส่วนร่วมซึ่งกันและกันเอาแนวทางของพระองค์ท่านไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็ไปช่วยกันเผยแพร่หลักตรงนี้ให้แพร่หลายออกไปทั่วประเทศทางสถาบันความพอเพียงเนี่ยเราตั้งใจไว้ที่77 จังหวัดเลยนะครับหรือ1จังหวัดต่อ1ศูนย์ขับเคลื่อน ที่ถามว่าทำไมไม่เป็นศูนย์การเรียนรู้เพราะมีคนหลายคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมส่วนใหญ่จะได้ยินแต่ว่าศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยคือเป็นศูนย์ที่ค่อนข้างที่จะเสร็จสมบูรณ์ในเรื่องของแนวทางของพระองค์ท่านแต่ของผมเนี่ยจะเป็นศูนย์ขับเคลื่อนที่เริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะครับจะเห็นท่านจะเห็นเนี่ยพื้นที่แห่งนี้ นะจะมีแต่ผืนน้ำนะครับเป็นผืนดินแล้วก็ผืนนาที่ยังไม่มีการริเริ่มเกี่ยวกับแนวทางของพระองค์ท่านเราในฐานะสถาบันความพอเพียงและภาคประชาชนเนี่ยก็จะใช้แนวทางพระองค์ท่านเนี่ยขับเคลื่อนตรงนี้เพื่อให้เป็นศูนย์เรียนรู้ ศูนย์เผยแพร่นะครับแนวทางต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดจนพื้นที่ใกล้เคียงด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราก่อตั้งศูนย์ขับเคลื่อนเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากทางวัดพุทธชินวงศ์วนารามนะครับท่านมหาจำรูนเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ได้กรุณามอบที่ตรงนี้ให้พวกเราเนี่ยได้ทำการดำเนินการขับเคลื่อนตรงนี้